ดูดใหญ่เลย แบบนี้ดีใจมาก โหท่านทันดูดน้ำแบบ แข็งขันนะลูก จากปกติ อมหลอดแล้วก็คายทิ้ง แสดงว่าแก้วนี้มัน work มาก พอแล้วมั้ง เดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวอิ่มไปไป นี่ เมื่อกี้น้ำอยู่ที่เจ็ดสิบ นี่กินไป โอ้เหลือห้าสิบกินไปเยอะแล้วลูก เดี๋ยวมันอิ่มไปเนาะ เก่งมากครับ ดูดน้ำเก่งแล้ว ดี อีก แม่เจอแล้ว ของดี <laughs> จะกินอีกเหรอลูก